วยกันเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะแจ็คพอต วรุตาเจอแจ็คพอตตรึมเลยค่ะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่า เราไม่ได้เห็นภาพแบบนี้มานานแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เต็ม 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 อยากให้ทุกคนดูให้ชัดก่อนที่วรุตาจะไม่มีเวลาได้ถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้ กวดเต็ม เต็ม เต็ม 360 องศากันไปเลยค่ะ ถึงเวลาวรุตาเก็บไม่มีเวลาถ่ายแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนดูบรรยากาศยามเย็นยามเช้ากับเราด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้วนะคะ วันนี้ เราจะไปเก็บขวดกันค่ะ ซึ่งเมื่อวานเขามีการจัดงานเลี้ยงกันนะคะที่บาเดไนเซ เราจะไปดูนะคะว่าจะมีขวดให้เราไหม เพราะว่าเมื่อมีผู้คนไปเยอะนั่นก็หมายถึงปริมาณการดื่มที่เยอะด้วย แต่คนเก็บขวดก็เยอะด้วยเช่นเดียวกัน แล้วเราตื่นมาตอนเช้าแล้วไปเก็บแบบนี้เราไม่มั่นใจไม่แน่ใจเลยค่ะ แต่ขอให้ทุกๆท่านช่วยภาวนาให้เราได้มีขวดเก็บเยอะๆนะคะ ขอให้เราได้เจอแจ็คพอตรัวๆรัวๆรัวๆค่ะ ตอนนี้เวลา ตีห้า 55 นาทีนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ 17.5 องศา ทุกคนพร้อมจะตื่นแล้วร่วมไปเก็บขวดกับเราแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมอย่าลืมถุง อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยค่ะ ท้องฟ้าก็เริ่มสว่างขึ้นแล้วค่ะ
เดินไปบนเส้นทางชีวิต ก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น พ่อเราเคยสอน ไว้วันวานตั้งอยู่บนพื้นฐาน พึ่งพาตนเอง ขับกล่อมบรรเลง เพลงชีวิตเรา
พอร์ตนี้ค่ะ ขอเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะ อีก3 บาท นี่ค่ะ อีก3 บาท โน้นอีกค่ะ นี่ค่ะ มุมนี้ค่ะ โอ๊ย อรุตาเต็มไม้เต็มมือ โน้นค่ะ โอ้ย อันนี้ไม่ใช่ ฝั่งทางโน้น ถนนวันนี้โล่ง โน้นค่ะ นี่คือ3 บาท นี่อีก3 บาท นี่อีก3 บาทค่ะ อีก3 บาทเก็บเลย นู่นอีก3 บาทค่ะ นี่อีก9 บาทค่ะ ไปค่ะ เดินกันต่อเลย3 บาทค่ะ 9 บาทค่ะ รู้ตาเจอแจ็คพอตตรึมเลยค่ะ ขอเก็บก่อนค่ะ9 บาทค่ะ นี่ค่ะ นี่อีก3 บาทค่ะ9 บาทค่ะ นี่ค่ะ3 บาท นี่ค่ะ อีก3 บาท นี่คือ9 บาท นี่อีก3 บาท 3 บาทค่ะแฟนไปเก็บมุมนู้นค่ะ3 บาทรู้ตาเจออีก9 บาทค่ะ3 บาทค่ะ อีก3 บาทค่ะ อีก3 บาท 3 บาทค่ะ อีก3 บาทค่ะ อีก3 บาทค่ะ อีก9 บาทค่ะ อีก9 บาท อยู่บนโดแบล็คเบอร์รี่ขอเก็บก่อนค่ะ นี่อีก3 บาทค่ะ3 บาทค่ะ3 บาทค่ะ นี่อีก2 ขวด วารุตาเจอแจ็คพอตข้างหน้านี้ค่ะ ตรึมเลย ขอเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ เยอะแยะมากมายช่วยกันเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะแจ็คพอต นี่อีก1 ขวด นี่อีก 9 บาท นี่อีก 3 บาท 9 บาทค่ะ เดินกันต่อเลยค่ะ ขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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 นี่ค่ะ 3 บาท นี่คือ 9 บาทค่ะ นี่คือ 9 บาทค่ะ นี่คือ 3 บาทค่ะ ข้างในนู้น 5 บาทค่ะ 3 บาท อีก 3 บาท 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 นี่ค่ะ 3 บาท 3 บาท 3 บาท นี่ค่ะ เต็มเลย ค่ะ 3 บาท ส่วนอันนี้อีก โอ้ยมีคนเก็บตึมเลยค่ะ นี่อีกค่ะ นี่อีก 3 บาท นี่ค่ะ 9 บาท นี่อีก 3 บาท นี่อีก 6 บาท นี่คือถุงที่ 3 ของเราแล้วนะคะ เจอผู้ชาย 2 คน เขาก็กำลังเก็บขวดเหมือนกันค่ะ แต่เขาปั่นจักรยานมาค่ะ นี่อีก 3 บาท 3 บาท เราที่ได้ตอนนี้นี่ค่ะ เต็มเต็ม นี่ค่ะ 2 ขวด 3 ขวด วารุตาเจอแจ็คพอตตรึมเลยค่ะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่า เราไม่ได้เห็นภาพแบบนี้มานานแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เต็ม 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 อยากให้ทุกคนดูให้ชัดก่อนที่วารุตาจะไม่มีเวลาได้ถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลย ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้ ขวดเต็ม เต็ม เต็ม 360 องศากันไปเลยค่ะ ถึงเวลาวารุตาเก็บไม่มีเวลาถ่ายแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนดูบรรยากาศยามเย็น เอ้ย ยามเช้ากับเราด้วยกันค่ะ วารุตาให้ดู before and after ตอนนี้เราเก็บทุกจุดไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศที่บาเดไนเซยามเช้าแบบนี้ ช่างเป็นบรรยากาศที่แสนสดชื่นมากๆเลยค่ะ วารุตาให้ดูบรรยากาศ
แสงแดด ดอกไม้สายน้ำก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิตบนเส้นทางสายกลาง มีเพื่อนเคียงข้าง ชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตจึงบรรเล
นี่คือลูกที่ไอซ์เอด
ง บทเพลง
เจ้าตัว
ชื่อความพอ
ตัวอะไรตัวกระรอกหรือตัวอะไรเขาถือไว้ในกำมือนี้ค่ะ
ร้องเพลงสุดเสียงบทเพลงพอเพียง
อาด นี่ค่ะ3 บาท
ตา
นี่ค่ะ5 ขวด9 บาทขอเก็บ9 บาทก่อนค่ะ3 บาท เข้ามาทำความสะอาดสถานที่กันแล้วนะคะ แฟนวรุตาเดินอยู่ข้างบนนู่นค่ะ พระอาทิตย์กำลัง ทอแสง บรรยากาศช่างสวยงามเหลือเกินค่ะ ขอวรุตาพักเหนื่อยกับบรรยากาศที่อยู่ตรงหน้า บรรยากาศยามเช้าช่างสวยงามเหลือเกินที่บาเดไนเซ ประเทศเยอรมนีนะคะ รุตาเห็นมุมนี้3 บาทขอเก็บกันค่ะนี่3 บาทค่ะ นู่นค่ะ9 บาท2 ขวด นี่ค่ะ9 บาท นี่ค่ะ9 บาท นี่ค่ะ นู้นค่ะสามีกำลังเก็บ นี่ค่ะ นี่ค่ะ9 บาท นี่ค่ะเช็คพอร์ต ตอนนี้เรามีปัญหาว่าถุงเราเต็มหมดเลยค่ะ ทุกจุดเต็มไปหมดเลยค่ะ เจ้าหน้าที่กำลังมาทำความสะอาด บริเวณต่างๆนะคะ นี่คือ9 บาทค่ะ9 บาทค่ะ ผลงานของเราวันนี้ค่ะข้างหลังอีกหนึ่งถุงมุมนี้อีกหนึ่งถุงค่ะ ขอบคุณบาเดไนเซแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเราด้วยดีเสมอมานะคะขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ผลงานของเราสุดยอดมากๆเลย3 บาทค่ะ5 บาทค่ะ6 บาทค่ะ3 บาทค่ะ มีอีก3 บาทค่ะ9 บาทแบนแบบนี้ก็ได้ค่ะ3 บาทค่ะ5 บาทค่ะ อีก9 บาทค่ะได้แตก3 บาทค่ะ3 บาทค่ะ มีอีก3 บาทค่ะ3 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 บาทค่ะ อยู่ในดิน วารุตาก็ขอขุดค่ะ3 บาทค่ะ3 บาทค่ะ3 บาทเจอเห็ด ชื่นใจขอพักหน่อยแป๊บหนึ่งค่ะ นี่อีก3 บาทค่ะ นี่อีก3 บาทค่ะ นู่นอีก3 บาทค่ะ นี่ค่ะ9 บาท อยู่ในดง ขอเก็บก่อนนะคะอ๋ออันนี้ไม่มีค่าขวดค่ะถ้าฝาเรดบูไม่เป็นสีน้ำเงินไม่มีค่าขวดค่ะ3 บาทค่ะ ถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านกันแล้วค่ะ ผลงานของเราวันนี้สุดยอดมากๆเลยค่ะ 6 บาทค่ะ ร้านเบเกอรี่ร้านนี้วรุตาเมื่อกี้โอ้โห กลิ่นหอมมากๆชวนให้หิวเลยค่ะแต่ภารกิจของวรุตา เมื่อกี้เห็นขวดก็เลยต้องมาเก็บก่อนค่ะ บรรยากาศยามเช้า ตอนนี้สดชื่นมากๆเลยค่ะ นี่คือเป้าหมายของเรา 3 บาท นี่อีก3 บาท นี่อีก3 บาท วรุตาเจอเงินด้วยค่ะ ไม่รู้เงินอะไร ซูม เอเลฟเน็ตเวล โอ้โหวรุตาเจอแจ็คพอตอีกแล้วค่ะ นี่อีก3 บาท เจอมุมนี้อีก3 ขวดนี่คือ9 บาทค่ะ นี่คือผลงานของเราในวันนี้ นี่อีก1ถุงเต็มเลยค่ะ ผลงานของเราค่ะ ในวันนี้ นี่คือที่นั่งของวรุตาเต็ม ด้านหลังอีกถุงขยะถุงใหญ่เลยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ทุกๆท่านได้มาช่วยวรุตากับแฟนเก็บขวดในวันนี้ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อคอยชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ และนี่คือเหรียญที่วรุตาเก็บได้พร้อมกับเงินอีก1 เซนต์ขอบคุณในความโชคดีของเราวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ มาทานอาหารเช้าด้วยกันค่ะ เหนื่อยแล้วก็หิวค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ แบล็คเบอรี่เสาวรสมะเขือเทศโน่นของแฟนมาทานด้วยกันค่ะ ทานข้าวเสร็จวรุตาก็เลยรีบไปเอาขวดลงมาจากในรถนะคะ นี่คือจำนวนทั้งหมดที่เราเก็บได้ในวันนี้ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ถุงที่เราเอาไปคือไม่พอกันเลย ถุงสีฟ้านี่คือวรุตาเจออยู่ที่นู่นนะคะ ก็เลย ได้มีใส่ เมื่อกี้แฟนเขาก็จับใส่รถเข็นไปแล้วหนึ่งคันเต็มไปหมดแล้วนะคะ วันนี้คือเวลาถ่ายทำคลิปน้อยมาก เพราะว่าต้องเร่งกับคนที่มาเก็บด้วย แล้วก็ต้องเร่งกับเจ้าหน้าที่ที่เขามาทำความสะอาดด้วย ถ้าเราเก็บช้าเราก็จะไม่ได้ขวด เพราะเจ้าหน้าที่เขาจะเก็บทิ้งหมดเลยค่ะ ก็เลยวันนี้ผลงานของเราก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทนะคะ แล้วก็วันนี้วรุตาจะไม่เอาขวดไปคืนนะคะ แต่จะทยอยไปส่งค่ะ ราคาทั้งหมดคร่าวๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเรามานะคะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ